รักโลกอีกแบรนด์ XIAOMI ยืนยันตามรอย APPLE สมาร์ทโฟนเรือธง XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series จะไม่แถมที่ชาร์จมาให้ในกล่อง รักโลกอีกแบรนด์ XIAOMI ยืนยันตามรอย APPLE สมาร์ทโฟนเรือธง XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series จะไม่แถมที่ชาร์จมาให้ในกล่อง ก่อนหน้านี้ได้มีภาพหลุดกล่องบรรจุภัณฑ์ของสมาร์ทโฟนเรือธงของทาง XIAOMI อย่าง XIAOMI Mi สิบเอ็ด เทียบกับกล่องบรรจุภัณฑ์ของทาง APPLE อย่าง iPhone สิบสอง โดยมีขนาดที่บางพอๆกันทำให้หลายคนสงสัยว่าคราวนี้ทาง XIAOMI จะรักโลกแบบ APPLE ที่ไม่ได้แถมที่ชาร์จมาให้ในกล่องเหมือนกันหรือไม่นะครับ ล่าสุดครับทางลีจุน ซี อี โอ ของ XIAOMI ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนตระกูล XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series จะไม่มีที่ชาร์จมาให้ในกล่อง โดยให้เหตุผลเหมือนกับที่ APPLE เคยอ้างเอาไว้เมื่อตอนเปิดตัว iPhone สิบสอง โดยเขาได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการตอบสนองต่อการเรียกร้องของเทคโนโลยีและการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ชาร์จจึงไม่ได้แถมมาให้ในกล่อง หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคุณ นอกจากนี้ครับทางลีจุนยังเผยข้อมูลเกี่ยวกับลำโพงของ XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series โดยว่าจะมีลำโพงสเตอริโอที่ร่วมมือกับแบรนด์ผู้ผลิตลำโพงชื่อดังอย่าง Harman Kardon อีกด้วยครับ ส่วนข้อมูลที่มาก่อนหน้านี้ ระบุว่า XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี และเป็นรุ่นแรกที่ใช้กระจก Gorilla Glass รุ่นที่ เจ็ด ของทาง Corning โดยจะมีอย่างน้อย สอง รุ่นคือ Mi สิบเอ็ด และ Mi สิบเอ็ด Pro ใช้หน้าจอโค้งความละเอียด สอง เค พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ห้าสิบห้า วัตต์ ส่วนในรุ่น Pro จะรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปครับ ซึ่งงานเปิดตัว XIAOMI Mi สิบเอ็ด Series จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นั่นก็คือวันนี้นั่นเองครับ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศจีน หรือตรงกับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บ้านเราครับ คราวนี้แฟนๆ XIAOMI ก็มารอดูกันแล้วครับว่าจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจอีกหรือเปล่านะครับ